สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาแนะนำดีกว่าแนะนำให้รู้จักนะครับ KC26NX และ KC26NX1 นะฮะ เป็นยี่ห้อมารูยาม่านะครับแบรนด์มารูยาม่า เบนซิน2จังหวะ26 cc เดี๋ยวผมพามาชมข้อแตกต่างนะระหว่าง NX และ NX1 นะฮะ ตัวซ้ายมือนะครับซ้ายมือซ้ายจอเนี่ยคือ NX1 และ ขวามือคือ NX ปกตินะครับทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดเลยพี่ดูดีๆนะ ดูดีๆนะสีสัน แฮนด์นะครับ แฮนด์สติ๊กเกอร์นี่ตัวขวามือเห็นไหม KC26NX แล้วก็ KC26NX1 นะครับความยาวหางเท่ากันกระบอกความโตทุกอย่างมิติเท่ากันหมด ต่างกันตรงไหนครับ พี่ดูชุดสีนะ ชุดสีเห็นไหมครับตัว NX1 เนี่ยตัวนี้จะยาวออกมา ส่วน NX ธรรมดามันจะสั้นเห็นไหมสติกเกอร์ฝาลาน ตัว1จะเริ่มเป็นพื้นสีดำ ตัวไม่มี1จะเป็นพื้นสีขาวเห็นไหมครับ เห็นเนาะ นี่คือข้อแตกต่าง นะครับท่อก็เปลี่ยนไป ท่อก็เปลี่ยนไปนะครับคือตัว1เนี่ยเขาก็อาจจะลด เสียงลดมลภาวะหรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งนี่คือ ยังสะใจอยู่ นะครับแล้วก็จะมีคลีบ ด้านล่างนะครับที่ต่างกันนะครับ กันท่อนั่นแหละกันเขาเรียกว่า มันเป็นกาดนะครับตัวนี้เขาเรียกกาดบังความร้อนนะฮะระหว่างท่อ แล้วก็ตัวถัง นะครับถังน้ำมันกับท่อเนี่ยจะมีกาด ให้ตัวนี้มีไหม ตัวนี้มีไหมนะครับตัวนี้ก็จะมีแต่ว่าเขาจะปิดด้านบนแบบนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะปล่อยโล่งนะครับ ที่ต้องปิดก็เพราะว่ากันความร้อนถ้อยเสีย ลงมาสู่ถัง กันน้ำมันเดือดนั่นเองนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็จะมีเหมือนกันหมดนะครับอันนี้ก็พามาแนะนำและพามาชมว่า NX1 กับ 1 กับไม่1เนี่ยไม่มี1เนี่ยต่างกันอย่างไรต่างกันแค่นี้นะครับอันไหนใหม่กว่า1ใหม่กว่า ติด1เนี่ยลานดำเนี่ยจะผลิตหลัง อันนี้ผลิตก่อน เสียงก็จะ ใกล้กันแต่ว่าอันนี้ดูเหมือนรู้สึกเขาอั้นๆเสียงมันจะอั้นๆนิดนึงตัวนี้นะ แต่นี้เสียงมันจะ วักๆหน่อยประมาณนี้นะครับ คือรีวิวเสียงเนี่ยพี่ๆไปหาฟังได้เลยนะครับผมรีวิวให้หลายตัวละ ครับแต่วันนี้เราเทียบให้ชัดเลยว่า1กับไม่มี1เนี่ยต่างกันตรงไหน ก็ตรงชุดสีนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ฝาลานนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดที่3ก็คือตัวนวมแฮนด์ไม่เหมือนกัน นะครับนี่ตัวไม่มี1นะแล้วตัว1ก็จะมี ตัวรองมือให้นิ่มๆประมาณนี้ นะครับมันคือการพัฒนาบางจุดนั่นเองครับ การพัฒนาบางจุดเขาก็จำเป็นต้องทำอันนี้ออกมาเพราะว่า รูท่อไอเสียมันอยู่ข้างในนู้นแล้วเขาก็ตีขอบเหล็กขึ้นมา แล้วทีนี้ป้องกันว่าชุดสีมันจะร้อนเนี้ยหรือไอเสียมันต้องมาทางตรงเขาก็เลยต้องทำบล็อกอันนี้ออกมาแต่ตัวนี้มันไม่ต้องฮะท่อปลายท่อมันอยู่ตรงนี้ละ เขาก็ทำแค่สั้นๆประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ครับเครื่องยนต์ทุกอย่างเหมือนกันหมดขนาดความโตลูกสูบ ลานดึงปกติอะไร ความจุถังน้ำมันเหมือนกันหมด นะครับ ต่างกันแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมครับพามาแนะนำให้รู้จักนะครับ KC26 NX 1 และไม่มี 1 ครับสวัสดีครับ